ต่อไปนี้เป็นข้อคิด ห้า ข้อที่ควรคำนึงถึงหากคุณรู้สึกท้อแท้เวลาเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ข้อที่ หนึ่ง ให้เวลาตัวเองในการปรับตัว เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณแบบเดิมๆ ข้อ สอง อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปและให้เวลาตัวเองในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ ข้อ สาม ขอความช่วยเหลือ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างของคุณในบางจุดทุกคนยังเป็นมือใหม่ และคนส่วนใหญ่ยินดีให้ความช่วยเหลือ ข้อ สี่ เรียนรู้จากความผิดพลาด การทำผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ โดยธรรมชาติแทนที่จะจมอยู่กับความผิดพลาดให้มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเหล่านั้น และใช้ความรู้นั้นเพื่อปรับปรุงในอนาคต ข้อที่ ห้า เฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ แม้แต่ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ก็คุ้มค่าที่จะเฉลิมฉลองจดบันทึกสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จและใช้สิ่งนั้นเป็นแรงบันดาลใจในการผลักดันต่อไป ข้อราหกคิดบวก การเริ่มต้นงานใหม่ อาจเป็นเรื่องท้าทาย แต่การรักษาทัศนคติเชิงบวก สามารถสร้างความแตกต่างได้เชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถของคุณ